หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกิน ก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญต้านรับฟังรายการ บทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่หนึ่งเจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเหล่าพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงเพ ลบทิ้งซึ่งความปราชัยหากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนที่ชีพชนเกษตรศาสตร์ครั้งก่อนยากแค้น
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกุตันปิกมาพบกับรายการบทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่หนึ่งเหมือนเช่นเคยนะเจ้าคู่วันติดตั้งแต่เวลาเที่ยงเกินจนถึงบ่ายโมง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่ว สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็ฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ยังอยู่พร้อมกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่เป็นคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังกันนะเจ้าวันนี้มาอู้คุยกันต่อเรื่องของบทความเกษตรทางอากาศวันนี้เป็นเรื่องของการดูแลเก๊าไม้ในช่วงฤดูฝนกันนะเจ้ามีรายละเอียดจะใดไปพบกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนกันก่อนสวัสดีเจ้าท่านผอ.สุทัศน์เจ้า
สวัสดีครับคุณแสงเทียน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ฟังสถานีวิทยุ
เจ้า
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านครับ
เจ้า เชิญเจ้า
วันนี้ก็เหมือนเดิมของเรา ในเรื่องของบทความเกษตรทางอากาศเนาะ
เจ้า
ว่าการดูแลต้นไม้ในฤดูฝน เอ๊ะ มันก็ยังมาอู้แล้วอู้แหม หรือว่ามันมีประเด็น เกี่ยวข้อง หรือว่ามันแบบเหมือนกับฤดูฝนอื่นๆอย่างใดพ่องมาเสียเนาะ
เจ้า
เราก็จะมาอู้กันว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าเราในพูดเรื่องของน้ำฝนเนี่ยเนาะเสียงเทียนเนาะ
เจ้า
เรื่องน้ำเนี่ยมันก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องน้ำฝน น้ำฝนเนี่ย มันก็จะมาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของน้ำมากน้ำน้อยเนาะแม่นก่อน
เจ้าน้ำ
น้ำมากน้ำน้อย
น้ำหนักก็น้ำท่วม
เมื่อน้ำมากเออน้ำน้ำมากก็ท่วม
น้ำท่วมน้ำนอง
น้ำน้อยมันก็บ่มี
เจ้า น้ำแล้งภัยแล้งเจ้า
น้ำแล้งก็บ่มี
เจ้า
เมื่อมันมันท่วมมันก็เกิดปัญหาเนาะ
แม่นเจ้า
มันแล้งมันน้อยมันแห้งบ่มีมันก็มีปัญหา
แม่น
อันนี้ก็คือเรื่องของเอ่อน้ำฝนแต่ถ้าเราสังเกตน้ำฝนปัจจุบันเนี่ยมันจะบ่เหมือนเก่าในเรียนสังเกต
เป็นไดเจ้าผอเจ้า
เวลามันตกมันตกโคมเดียวเหมือนกรุงเทพนะ
<laughs> น้ำท่วมเลย
หมายถึงตกมากันนักเลย
แม่นเจ้า
ร้อยสองร้อยมิลนี่คือนักเลย
เจ้า
แต่ละที่ก็บ่เหมือนกันนะเพราะรูปแบบของฝนเนาะรูปแบบของฝนการรูปแบบของฝนนี่คือว่านักน้อยนี่บ่เหมือนกันบ่เท่ากันการกระจายของฝนเนี่ยอย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ยโอ้ฝนตกนี่มันตกตกหมายถึงว่าติดมันก็ตกละติดมันก็ตกละบนดอยเนาะสมมติเนาะ
เจ้า
ปลูกต้นไม้ไปอย่างก็คืองามอ่ะมันบ่เป็นอย่างแต่ว่าถ้ามาเทียบกับที่ยังเกาะคาเนี่ยโอ้ยก็ตกกันนักๆเลยนะเสถียร
จะได้เจ้า
ดินยังเป็นผงอยู่ดินยังเป็นผงอยู่
อ๋อ มันตกมันหนักกะเจ้า
มันเป็นเขตอับฝน
โอ้
แม่นล่ะ
โหเออฝนบ่ค่อยตกเนาะ
เป็นเขตอับฝน
เจ้า
แต่ว่าตกมาทีก็คือนักเลยนะ
อ๋อ เจ้า
ท่วมไปเลยหรือว่าเอ่อชะล้างไปเลยอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะแต่แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับในแต่ละฤดูกาลก็บ่เหมือนกันเนาะ
อืม เจ้า อย่างพื้นที่ที่จอมตองที่ผู้ฟังเปิ้นแม่สอยเนาะ
อืม
เปิ้นโทรมา
ครับ
โอ้ พื้นที่อับฝนนะเจ้า ที่อื่นตกที่นี่บ่ค่อยตกอ่ะเจ้า
นั่นแหละ นั่น
อย่างอย่างเตื้อผลผลิตการเกษตรก็จั่งมีปัญหาเหมือนกันเนาะเจ้า
เป็นเขต
แล้วเฮาเฮ็ดใดเดเจ้าผอเจ้า
ของเขต
บางที่ก็ฝนหนักบางที่ก็ฝนน้อย
เป็นเขตอับฝนเนาะ
ฝนตกซักเตื้อเนาะเจ้า
เอ่ออันนี้คือคือรูปแบบฝนเนาะ
เจ้า
เราฟังเราเดี๋ยวเอามาวิเคราะห์กันต่อตายเนาะมารูปแบบของแสงรูปแบบของแสงเนี่ยเอ๊แสงนี่ก็มาจากเองนะเสถียรจากแดดเนาะ
พระ พระอาทิตย์แสงอาทิตย์ตะวันเนี่ยกะเจ้า
มาจากแดดเนาะแดดก็มาจากพระอาทิตย์เนาะ
เจ้า เจ้า
วันวันหนึ่งในฤดูกาลเนี่ยฤดูฝนฤดูหนาวฤดูแล้งเนี่ยบ่เหมือนกันละ
แม่นเจ้า
ในฤดูฝนของเรานี่ก็บ่เหมือนกันนะเสียงเทียนนึกออกว่า
<laughs> เจ้า
บัดเดียวนี่มันเป็นแดดไอ้หยังบ่ฮู้น่ะแดดไหม้
<laughs> ฝนบ่ตกสองสามวันฮ้อนฮ้อนแตะฮ้อนว่าเนาะเหือปิเหือปังเจ้า
<laughs> แม่นกับมันมัน แม่นกับรูปแบบมันคือมันมันแดดอย่างแปดแต่แบบว่า
เจ้า
แล้วก็โอ้ถึงว่าเฮาไปไหนนี่จะลุกไปอย่างก็ออกรถไปจะไปเดินไปรับแดดไปหน่อยเนาะโอ้มันไหม้เนาะถ้าบ่มีร่มบ่มีหมวกไอ้อย่างต่างๆนานาเนี่ยถามว่าตัวเฮานี่เป็นมองอี้เนี่ยต้นไม้มันจะสักหมอกใด
อืมแม่น
ผมเอาต้นเอาต้นเนี่ยก็ต้นกระดาษมันกับบอนเนี่ยนะต้นกระดาษเนี่ยเอามาจากสวนเนี่ยเอามาไว้ที่สันนาเมงนี่นะ
เจ้า
มาจากเนอร์เซอรี่เนาะแล้วก็เอามาไว้ที่บ้านสันนาเมงเนี่ยปรากฏว่าตะวันออกตอนเช้านี่ได้รับแดดเนาะตอนบ่ายนี่ไม่ได้รับแดดเนาะสิ่งที่เกิดอย่างขึ้นก็
อืมเป็นไงเจ้า
ใบไหม้หมดเลย
อ๋อมันมานเนาะ
ใบมันอะแห้งหมดเลย
เจ้า
มันม้านกัน
แม่นแม่นมันมานเจ้าถ้าห่มแล้วเอามา
มันม้านหมดเลย
ถ้าที่ห่มแล้วเอามาเจอแดดนะมันตึงมานเจ้าพอเจ้าเพราะมันเหมือนตัวละอ่อนน้อยอ่ะเฮาออมเปาะออมปล่อยมันเนาะมันอยู่ในห่มมา
แม่นมันม้าน ครับ
พอมันเจอแดดมันฮะปรับตัวมันได้ไหมอย่างวันก่อนที่เราไปเอาเก้าไม้มาจากศูนย์เพาะชำเก้าไม้เชียงใหม่เนี่ยไปโดนแดดฟาดอืมตายเรียบเจ้า
แม่น
<laughs> เพราะมันเคยอยู่ในห้องไอ้ในอย่างเราเนสซอรี่เปิ้นเนาะในที่เปิ้นมีที่เกิ้งที่กันเนี่ยเจ้าเจ้าที่เฮาไปไว้อันอันปืนเกาไม้ก็แต่แต่ว่าแดดมันฟาดเนาะอ่าบางช่วงแดดมันฟาดแหงมันก็จะไหม้อาจจะใบมันไหม้แล้วก็หากที่เขาลกมาเตื้อมันที่มันมันอยู่ในถุงดำก็แต่แต่มันอยู่ลงดินนะเจ้าเวลาเราปึ๊ดมันออกมาเนาะหากมันปุดมันก็ตายได้เหมือนกันนะเจ้าเก้าไม้มันนี่เนาะมันต้องระวังต้องเอาปะเอาปล่อยมันหน่อยเพราะว่ามันยังน้อยอยู่อะเจ้าต้องเอามาไว้ที่อันโฮมที่เป็นเนสเซอรี่ที่มีสแลนเกิ้งไว้เนี่ยอันนี้มันก็จะอยู่ได้แหมบักกี่เดือนมันก็บักกี่วันมันก็ฟื้นละก็เอาไปปลูกเจ้า
อืม แม่น แม่นละ ครับ ครับ แสดงว่าเราฟังแสงเทียนอู้เนี่ยขนาดเรื่องฝนกับเรื่องแสงต่อต้นไม้เนี่ยมันมีผลต่อคนเราเนาะ
เจ้า
ต่อพืชนี่ก็แสดงกันนักแหมพืชแต่ละชนิดก็บ่เหมือนกันแหมเนาะ พืชแต่ละชนิดเนี่ยอย่างพืชใบเนาะ พืชที่ พูดง่ายก็พืชที่ชอบแสงนักพืชที่ชอบแสงน้อย มันจึงบ่เหมือนกัน เพื่อนถึงได้มีมีอย่างก็สังเกต เนอร์เซอรี่กับสแลนเนาะ
แม่นจ้ะเจ้าเอาสแลนเกิ้งไว้บังไว้
เอามาบัง ไว้เนาะ นึกถึงเนอร์เซอรี่นึกถึงบนดอยเนี่ยเพิ่นเอา เอ่อเพิ่นเอาอย่าเอากันฝนไว้เนาะ กันฝน หมายถึงว่าเอาพลาสติกเนี่ยกันฝนไว้เวลาฝนตกมา ฝนตกมา มันจะกันทั้งฝน กันทั้ง แสงเนาะ
เจ้า
ถามว่าฝนต่อต่อฝนกับต้นไม้เนี่ย ก็คือเวลาฝนมันลงมาที่ดินเนี่ยมันก็จะเกิดความชื้นความชื้นก็จะเกิดเป็นเชื้อรา เป็นเชื้อราแล้วก็เกิด โรค รากเน่าพ่องโรคโน่นนี่นั่นพ่องเนาะกับ ตัวไอ้ปะน้อยเองก็ ตัวฮากของพืชอย่างพืชเปิ้นปลูกดอกอย่างบนดอยอ่ะ มันก็จะเน่าจะเสีย แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเปิ้นป้องกัน โดยใช้ พลาสติกสีขาวนั่นคลุม มันก็ ป้องกันฝน บ่ให้มาถูกที่แปลง ความชื้นก็จะได้เป็นนักความชื้นก็จะพอดี มันก็จะบ่มีโรค ที่เกี่ยวกับทำให้ ตัวพืชมีปัญหา อันนี้คือเป็นเรื่องของฝนที่มากระทบกับ ตัวพืชที่ปลูกในเนอร์เซอรี่ ตัวอ่านทำอ่านนั่นก็คือว่าถ้าใช้ตัวแสงอะ ตัวแสงเนี่ยคือพรางแสงมันจะมีพรางแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วแต่ สามารถที่จะเหมือนกับว่า พืชแต่ละชนิดเนี่ยเวลาเราปลูกพืชต้นไม้ใหญ่นะสังเกตเนาะ
เจ้า
เปิ้นเราปลูกพืชกี่จันเก้าจันกัน
<laughs> แม่นเจ้า
ที่ที่
เคยไปหั่นตังใต้พวกคุณสวนลุงนินนะเจ้า
เออต้น เอ่อตักใต้มีอยู่เก้าจันกับจันแรกนี่คือต้นพ่วงอย่างก็
เจ้า
เอ่อ
มีตั้งแต่ปลูกในน้ำเนาะ
ต้น สตอ
ในดินเนาะ อันหัวพืชหัวในดิน
จนถึงมันในดินในน้ำ
เจ้า
เออ
<laughs> พืชที่ลอยในน้ำในดินเจ้าแล้วก็เลี่ยดินแล้วก็สูงขึ้นมาแหมน้อยอะสูงมาให้บดี
มีเจ็ดแปดจัน เออ นั่น นั่นแหละ
จนถึงปะชั้นที่เก้าอันเป็นไม้อย่างก็ ไม้ที่มันปลูกกันอะตัง บ้านเฮาอะ ตังต้นยางเปิ้นฮ้องต้นยาง
สตอ ต้นยางอ่า
ต้นยางนาเจ้าจันที่เก้าเปิ้นปลูกนะเจ้าจันที่เก้าคือสูงแล้วเปิ้นละเป็นยางนาเจ้า
อ่ายางนา
แล้วก็หมู่นั่นก็เป็นไม้ผลลดหลั่นลงมาเรื่อยๆมีแถวส้มจี๊ดมีแถวกล้วยอันเล็บมือนางคุณต่ำลงมาแหมน้อยก็จะเป็นอย่างหมู่เนี่ยอาจจะเป็น
แม่น
อันพริกมะเขืออย่างเนี่ยมันเลี่ยดินเนาะก็มีอาจจะ
อ่า อันนี้คือ แสงเทียน แสงเทียนอู้ถือว่าเป็นแสดงเป็นพืชแนวตั้งก็ถึงเนี่ยเนาะ
แม่นเจ้า
แล้วทีนี้ ตัวจากแนวตั้งตัวที่ต่ำสุดนั่นน่ะที่เราจะมาอู้กันตะกี้เราอู้เรื่องน้ำแล้วฝนเนาะ อู้ถึงเรื่องแสงแล้วก็แดดเนาะ
เจ้า
อันนี้มันก็มีเรื่องดินครับสังเกตพื้นดิน สุดนี่ก็ดินเนาะ
เจ้า
ถ้าดินเรา ดินเราก็จะมีดินก็เรียกว่าดิน ดินทรายนะ ดินร่วนนะ ดินเหนียวนะดินเหนียวจัดนะ ถ้าเราพูดถึงว่า ดินร่วนอย่างบนดอยเนี่ยเป็นดินร่วนนะ แสงเนี่ยเพิ่มก็พอดี น้ำมันกระจายพอดีมันก็จะพอดีเราสังเกตเนาะ
เจ้า
ดินเขาเนี่ยมาอันหนึ่งมันเป็นดินดองเนี่ยสมมติว่าดินดอง คือดินเหนียวแข็ง ทีนี้ ดินเหนียวแข็งเนี่ย เวลาไปเจอ ฝนนักๆนี่คือจะแจ้ละเนาะ แจ้นั่นคืออย่าง เวลาปลูกพืชไปก็พืชรากเน่าละ ถ้าพืชที่ประทนมา ถ้าสมมติว่า เอ่อ น้ำพอดีก็ยังพอพอไปได้อยู่ แต่ว่าถ้าน้ำแห้งเนี่ย มันจะแข็ง พืชมันก็รากพืชมันก็ถูกหัด หัด หัดก็คือว่าเอ่อดูดกินน้ำก็ไม่ค่อยได้ละ ทำตัวนึงก็คือ ถ้ามันแห้งจัดๆเนี่ยโอ้ยสังเกต แดดจัดๆเนี่ย มาถึง แห้งตายเหมือนกับเหมือนเหมือนมันถูกหัดเหมือนงูงูหัดไก่หัดหัดสัตว์อ่ะ
เจ้าดินมันแข็งมันด้องมันบ่มีอันหากมันปุ้งมาได้เนาะเจ้า
มันก็จะตาย มันแข็งมันดอง หากมาไปถึงมาได้
<laughs> แม่นเจ้ามันแข็งเจ้า
หากมันโค้งมาได้เนี่ย แล้วทีนี้มันก็จะเกิดเหมือนกับว่าเกิดปัญหากับพืชเราก็คือว่า นอกจากที่เราจะ อ่านต้นโทมาคืออันนี้มันรากเน่า อันนี้มันรากเน่าอันนี้รากเน่าเกิดจาก ดินเกิดจากโรคเกิดจากแดด เกิดจากขาดน้ำอย่าง มันก็เหตุมันก็มีเป็นลำดับลำดับเอง อันนี้คือถ้าเราอู้ เรื่องของการดูแลต้นไม้ฤดูฝน น้ำกับฝนเนี่ยมีผล แสงกับแดดเนี่ยมีผล ดินกับชนิดดิน ดินกับพืชปลูก พืชปลูกคือว่าปลูกเอาปลูกไม้ผล พืชผักพืชไร่ พืชน้ำมันจะมีผลต่อ ในการเจริญเติบโตของพืชแต่ละชนิดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เราอู้กันเมื่อกี้ว่าการดูแลรักษา ต้นไม้ในช่วงฤดูฝน ถ้าดินเราเป็นดินเหนียว เราจะต้อง ทำร่องระบายน้ำ ร่องระบายน้ำ อันที่สองก็คือว่า จะต้อง ปรับปรุงดิน ที่มันเหนียวนะให้มันมีอินทรีย์วัตถุก็คือใส่ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ให้มันเป็นดินร่วนซุย แล้วก็ ควบคุม ควบคุมโรค ที่มันเกิดจากสาเหตุที่มัน ทำให้มันรากเน่า โดยใช้ไตรโคเดอร์มา หรือว่าบิวาเรียหรือว่า ตากแดดด้วย ถ้าสมมติว่าแสงมันหนักลงไปก็ต้องสแลนมาคุมสแลนก็มีเท่าไหร่ก็สองห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่รับแสงได้ เอาก็เลือกเอาชนิดของพืชเอาบางอันนี่มันจะเกิดปัญหากับพืชเอามาตลอด ปริมาณน้ำ น้ำก็คือว่าอย่างบนดอยเปิ้นโว้น้ำฝนปนัก ก็คือป้องกันฝนก็โดยการใช้พลาสติกคลุม บ้านเฮาทั้งลูกก็ บางที่ก็ใช้ พลาสติกคลุมบางที่ก็ใช้สแลนคลุม ระบบการให้น้ำ บางคนอยากได้ระบบสปริงเกอร์บางคนก็ตักฮดแล้วแต่ ของ แต่ละแห่งไปว่าเป็นยังไงห้อง อันนี้ก็เป็น เป็นแนวทางการที่จะ ป้องกันหรือรักษาต้นไม้เอาไว้ในในช่วงฤดูฝน ซึ่งก็ถ้าเรารู้สาเหตุมาแล้ว เราก็หาวิธีแก้ไข เราก็ค่อยทำไปค่อยสังเกตมันไป แต่ว่าที่ของแต่ละคนเนี่ยที่ดินของแต่ละคน แต่ละแห่ง แต่ละบ้าน บ่เหมือนกัน ค่อยสังเกตมันสังเกตมัน
ใช่
เราก็สามารถที่จะ แก้ปัญหา ของ พืชที่เรามีอยู่ได้นะสังเกตเนาะ
แม่นเจ้า บางตี้บางท่านก็อยู่บนดอยเนาะบางเตื้อบางท่านก็อยู่ที่ลุ่มอย่าเจ้าน้ำท่วมกุปีอย่าเนาะบนดอยนี่ฝนตกมากำโอ้ดินโยดพ่องน้ำป่าพ่องอย่าเจ้าเพราะนั้นแต่ละที่มันก็มีปัญหาเหมือนกันแต่เหนือสิ่งอื่นใดเราก็ต้องช่วยกันรักษาเรื่อง ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะเจ้าผอเนาะช่วงนี้หลายท่านก็อาจจะต้องดูแลเรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเพราะว่าโลกร้อนไม่ใช่แค่บ้านเฮานะเจ้าทั่วโลกบางที่เนี่ยโอ้อยู่ไหนป้อมได้นะเจ้าอย่างบ้านเฮาฝนมาตกมาสองสามวันก่อนพุทโธธัมโมสังโฆจารเออพอเจ้าอยู่ไหนพ่อก็ได้เหงือปิเหงือปังเนาะโอ้โหเพราะนั้นปลูกเก้าไม้กันไว้เตอะนะเจ้าแวดบ้านแวดจองไว้แล้วก็เป็นไม้พื้นถิ่นเฮาก็ซ้ำดีเจกันนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานเฮาได้สืบทอดกันต่อไปนะเจ้าแล้วก็อย่างผักพื้นบ้านพื้นเมืองบ้านเฮาเนี่ยอย่างที่กัดหน้าสีเขียวครอบครัวมกเปิ้นเนาะอย่างพ่อจำรัดแม่สุนีเรือนแก้วเนี่ย เปิ้นเปิ้นเอา หมู่ครอบครัวมกหาเปิ้นเพาะเก๊าไม้ไว้อ่ะเจ้าอย่างผักเจียงดาพ่อง อ่าบันนาวพ่องบะคูดพ่องอะไรอย่างนี้นะที่ตามท้องถิ่นเปิ้นที่ว่าเปิ้นกินใจกันแล้วก็เพาะมาขาย ก้านละสิบบาทสามบาทเนี่ยเนาะสามสิบบาทเนี่ยเฮาอย่างคุณอย่างละคุณจันจรูนกันทาเนาะเปิ้นก็เป็นครอบครัวมกเปิ้นเป็นเซียนสาธิตเรื่องบะม่วงเนาะขยายพันธุ์บะม่วงเปิ้นก็เสียบบะม่วงมาขายแก้วลืมคอนพ่องบะม่วง อันเขียวสามรสพ่องบะม่วง กินซุกกินดิบมันมีหมดเนาะเปิ้นก็มาสาธิตเปิ้นก็เอามาเสียบมาขายตัวอ่ะถ้าเฮาใคร่ฮู้เฮาก็มาให้เปิ้นสาธิตถ้าเฮาใคร่อันนี้เฮาก็ใคร่หม้อเฮาก็ซื้อเป็นกิ่งไปเลยอ่ะที่เปิ้นเสียบละสามสิบบาทฝนยังมีอยู่เนี่ยเฮาก็เอาไปปลูกเนาะ แฮมมากี่ปีก็ได้กินหน่อยละสองสามปีเนาะถ้ามันได้กินน้ำสักสองสามเดือนเนี่ยจ้ะมันก็เป็นคลังอาหารให้กับเฮาได้ กินได้ใจเนาะเหลือก็แบ่งปันมีนักก็เอาไว้ขายเฮาก็เป็นรายได้สำหรับครอบครัวเฮาคนในชุมชนเฮาได้เป็นอย่างดีนะเจ้าแล้วก็ที่ไปขอกิ่งพันธุ์ก็ศูนย์เพาะชำกล้าไม้เชียงใหม่อยู่ตังแม่อ่อนนะเจ้าแต่ถ้าเป็นสถานีย่อยเปิ้นก็มีแถวแม่แตงสถานีเพาะชำกล้าไม้ที่แม่แตงก็มีที่เสมิงก็เหมือนมีนะเจ้าละปูนก็มีแม่แม่ฮ่องสอนก็เหมือนมีเพราะนั้นใกล้ที่ไหนก็ไปที่ห้างแต่ถ้ามีสตางค์หน่อยก็ไปที่กาดหน้าบ้านเฮาเนาะเปิ้นถึงมีขายก้าวไม้เฮาก็ซื้อมาเอามาเพาะเอามาปลูกมาบงช่วงนี้มันก็ได้กินนะเจ้าแห่งไม่กี่เดือนกี่ปีก็ได้กินละปลูกไปเตอะนะเจ้าเฮาก็โลกก็จะได้ลดโลกร้อนและเฮาเป็นคลังอาหารให้กับคนในบ้านเฮาในครอบครัวเฮาในชุมชนเฮาได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะที่ว่างตามชุมชนต่างๆนะเจ้าอบทอปทนะเจ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลองไปอู้กับอบตนายกเปิ้นเนาะเทศบาลเปิ้นเนี่ยเจ้าเปิ้นถึงหันความสำคัญเปิ้นถึงซื้อหรือว่าไปเอาก้าวไม้มาแจกให้ป้าอุ้ยแม่อุ้ยเฮาก็จะมีอาหารในบ้านในชุมชนก็ลดโลกร้อนและก็ที่สำคัญช่วยในเรื่องเศรษฐกิจได้โดยนะเจ้าผอ.เจ้าวันนี้อู้กันเรื่องการดูแลเก้าไม้ในช่วงฤดูฝนมีอย่างเพิ่มเติมช่วงท้ายเจิญต่อเจ้าท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนเจ้า
ครับก็อยากจะฝากไว้ในรายการบทความเกษตรวันนี้ว่า ถ้าเรา ปลูกพืช ของเราเนี่ยในบ้านในสวนเราเนี่ย ผู้ฟังก็สามารถที่จะ เรียนรู้มันไป แก้ไขมันไป เหมือนทดลองไปในตัว คนเรานี่สามารถที่จะ เอ่อเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตเรื่องของต้นไม้ประสบการณ์ เราสามารถที่จะ แก้ไขมันได้ ได้ตามที่เรามี ภูมิปัญญาแล้วก็มีการเรียนรู้มันเนี่ยโดยที่คือมันเนี่ยเป็นเป็นครูสอนเราไปในตัวเนาะเราก็จะม่วนจะสนุกกับการแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็จะมีความสุขแล้วก็มีอาหารการกินอยู่ในบ้านก็เลยในมีทั้งอาหารแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีมีสุขภาพกายที่ดีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอ่อเราปรารถนาและต้องการในผ่านเรื่องของการเกษตรเรานะครับครับ
แม่นเจ้า แม่นเจ้า <laughs> แม่นเจ้าเปิ้นว่าสมบัติที่มีค่าที่สุดของชีวิตเฮาคือหยังการมีสุขภาพที่ดีนั่นเองนะเจ้าท่านผู้ฟังเจ้าความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเพราะนั้นการปลูกพืชผักบ้านเฮาเนี่ยกินอาหารให้เป็นยานะเจ้าเนาะเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยผักพื้นบ้านพื้นเมืองเฮาเนี่ยผักเจียงดาก็สรรพคุณช่วยลดน้ำตาลในเลือดเนี่ยเนาะอย่างช่วงนี้ผักละผักปังผักแคบยิ่งเก็บยิ่งโป่งนะเจ้าฝนตกเพราะนั้นเราก็ช่วยกันเพาะกันปลูกไว้เป็นอาหารหิมหัวบ้านเฮาอย่างน้อยก็ลดค่าใช้จ่ายเฮาได้เหมือนกันเนาะมีแจกมีแบ่งปันเหลือก็เอาไว้ขายนะเจ้าท่านผู้ฟังอยากกินบะกล้วยเตดก็ปลูกอยากกินกล้วยก็ปลูกบะม่วงบะหนุนบะนาวปลูกไว้เตอะบะป้าบะโอนะเจ้าบะขุดที่เฮาต้องใจกันนะเจ้าวันนี้เป็นการดูแลเก้าไม้ช่วงฤดูฝนเฮาก็ได้ความรู้กันไปกับท่านผอ.สุทัศน์ ปินตาเสนข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ก็เป็นคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่เฮาโตยแต่ถ้าใครได้ก้าไม้ต่างๆเนาะกล้าไม้พันธุ์ดีผักปลอดสารพิษนวัตกรรมท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเกษตรกรเพิ่นผลิตเองจำหน่ายเองก็มาอุดหนุนกันได้ที่กาดนัดสีเขียวครอบครัวมก.กู้วันเสาร์แปดโมงเช้าเป็นต้นไปสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็อยู่บ้านแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ถ้าติดต่อท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้าติดต่อทีมงานเดิมท่านผอ.ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่เปิ้นจำหน่ายข้าวพันธุ์ถั่วเหลืองสปะพันธุ์นะเจ้าติดต่อศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ด วันนี้เวลาเสี่ยงบทความเกษตรต่างอากาศวันอาทิตย์หน้า สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตอนเที่ยงปะกันได้วิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้ออนไลน์ทั่วโลกนะเจ้าข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเศรษฐ์นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนยินดีเจ้านักที่ติดตามวันนี้สวัสดีเจ้าท่านผอ.เจ้า
ครับ สวัสดีครับ
มาสิมาเกษตรศาสตร์
สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ขอเชิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุมก.เชียงใหม่กู้วันเสาร์ของเดือนแปดโมงเช้าเป็นต้นไป มีตึง กล้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก. ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง แล้วปะกั๋นเน่อเจ้า ตี้วิทยุ มก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ สถานีวิทยุ มก. สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ไทยวิไล ยืนนาน ตั้งสมานสามัค เกษตรศาสตร์ของ